ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิ
จังหวัดร้อยเอ็ด วัดบ้านเปลือยใหญ่ จัดพิธีวางศิลาฤกษ์ฐานอนุสาวรีย์อดีตเจ้าเมืองสาเกตนคร วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ฐานอนุสาวรีย์อดีตเจ้าเมืองสาเกตนคร ณ วัดบ้านเปลือยใหญ่ ตำบลรอบเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพวชิรคุณาธาร ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าอาวาสวัดบ้านเปลือยใหญ่ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธี การจัดสร้างอนุสาวรีย์อดีตเจ้าเมืองสาเกตนครในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเทิดทูนและรำลึกถึงคุณูปการของอดีตเจ้าเมือง ผู้มีบทบาทสำคัญในการก่อร่างสร้างบ้านแปลงเมืองสาเกตนคร ซึ่งต่อมาได้พัฒนามาเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมให้แก่ประชาชนรุ่นหลัง ภายในพิธีมีการประกอบพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล บรรยากาศเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา โดยมีประชาชนและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ซึ่งนับเป็นพลังศรัทธาที่สะท้อนถึงความร่วมแรงร่วมใจของชาวร้อยเอ็ด